นี่คือบังเกอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา บังเกอร์นี้อยู่ที่โรงพยาบาลพนมดงรักครับ หลังจากเกิดเหตุเขมรครับกด บี เอ็ม เข้ามาใส่โรงพยาบาลพนมดงรักแบบเต็มๆ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยติดต่อมาที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ครับ ทางเราเนี่ยก็เลยรับปากทำให้ทันที ซึ่งบังเกอร์นี้คือสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง บังเกอร์นี้ครับเชื่อมต่อกับตัวอาคาร สามารถเข็นเตียงของผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาด้านในของบังเกอร์ได้แบบทันทีเวลาที่เกิดเหตุ และแพทย์คุณหมอจะยังสามารถรักษาคนไข้ได้อย่างต่อเนื่อง เพราะมีการทำระบบไฟครับเข้าไปที่บังเกอร์ และมีการวางแผนสำรองด้วย หากไฟดับก็จะยังสามารถใช้เครื่องปั่นไฟต่อได้ รูปแบบเนี่ยเป็นสี่บังเกอร์แบบใหญ่ทำเชื่อมต่อกัน ขนาดเนี่ยใหญ่เกือบ สามสิบ เมตร โครงสร้างเนี่ยทำด้วยปูน แล้วก็เคลือบซ้ำด้วยปูนเนี่ยอย่างหนาอีกชั้น และล้อมด้วยยางที่ใส่ดินเพื่อซับแรงกระแทก และเคลือบด้วยดินอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเตรียมพร้อมสำหรับการรับแรงกระแทกแบบมหาศาล ทุกอย่างเนี่ยผ่านการคิดและผ่านทีมสร้างคุมงานเนี่ยเป็นทีมนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งจะรู้ปัญหาที่แท้จริง แต่ยังไม่ได้หมดเท่านี้ในโรงพยาบาลพนมดงรักครับ เรายังสร้างบังเกอร์พยาบาลเพิ่มให้อีกสองจุด แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่าบังเกอร์แพทย์พยาบาลจะเป็นยังไงบ้าง กดติดตามไว้ครับ